ค่ะพี่เพ็ญทักทายและสวัสดีเช้านี้นะคะ วันนี้มาเก็บผักสาบส่งลูกค้ากันจ้า หลังจากที่เดินเด็ดเดินเก็บผักสาบนะคะ ก็ได้พอประมาณหนึ่งละก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเดินเก็บไปเรื่อยๆ เช้าเช้าหนึ่งให้พอมีรายได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่เพ็ญตัดแต่งกิ่งเนาะมันก็จะช้านิดนึง ดูการติดลูกของเขานะคะ นี่นี่ดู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 เยอะเลยค่ะดู เนี่ยค่ะ นี่คือลูกของเขานะคะ นี่กำลังเป็นลูกทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหมเดี๋ยวพี่เพ็ญพาดูตรงนี้ก่อนกำลังติดเกสรติดดอกติดลูกเล็กๆนะคะ เห็นไหมติดตามเถาไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของผักสาบก็จะออกลูกเกือบทั้งปีนะคะ ก็ได้เป็นรายได้เสริม หลังจากที่ไม่มีรายได้จากทางอื่นเนาะเพราะพี่เพ็ญก็ไม่ได้ไปขายของแล้วค่ะ แล้วก็ขายของหน้าสวนก็ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะคะก็เป็นรายได้อีกนิดๆหน่อยๆได้มาเสริมเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านในสวนนะคะ นี่โอ้ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิดูสิเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะนี่ ลูกอวบๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมนี่เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ พอตรงไหนที่เราเอ่อพอจะมีรายได้เสริมๆในสวนนะคะ ดีกว่าอยู่เฉยๆดีกว่าอยู่เปล่าๆนะคะเป็นอีกพืชทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดที่อยากได้ต้นพันธุ์ก็รีบจองคิวไว้เลยนะคะ รีบจองคิวไว้เลยค่ะ ต้นพันธุ์ไม่ได้มีขายง่ายๆนะคะ ต้นพันธุ์เพราะว่าต้นพันธุ์นี้ทำยากมาก ต้องบอกว่าทำยากมาก เนี่ยค่ะ โอ้ดูดูพวงนี้ค่ะทุกคน นี่ดูพวงนี้ซะก่อนเห็นไหมคะนี่ป๊าดติโถเก็บผักสาบกันนะคะ เราจะเลือกเอาลูกใหญ่ๆก่อนนะคะ ลักษณะลูกของพี่เพ็ญทำไมมันถึงใหญ่โตเช่นนี้ดูดิสามลูกเต็มอุ้มมือเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้แฟนได้ใส่ปุ๋ยขี้วัวให้นะคะ พี่นาใส่ปุ๋ยขี้วัวให้ โอ้โห แน่นอนมากเลยค่ะ ดูลูกใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เก็บเช้าๆหนึ่งได้วันละสองร้อยก็ยังดีค่ะ ได้วันละสามร้อยก็ยังดีเป็นรายได้อีกรายได้หนึ่งของเราเนาะเป็นรายได้เสริมเนี่ยค่ะ ดู พี่เพ็ญจะขายกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะอ่าตอนนี้ยังมีไม่เยอะค่ะ แต่พอมีแต่ยังมีไม่เยอะก็พอได้ขายหน้าสวน นะคะ มันก็จะหวานหวานขมขมนิดๆ ผักชนิดนี้และประโยชน์เขาจะเยอะค่ะ บางท่านบอกรสชาติเป็นยังไง บางท่านก็ไม่เคยทานจริง เพราะเขาเป็นพืชป่าเนาะ ก็ต้องอธิบายเรื่องรสชาติให้ ให้ฟังกันนะคะ นี่ โอ้ อันนี้เป็นพวงเลย พวงเล็กหน่อย แต่เป็น แต่ก็เป็นพวงค่ะ อืม หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งใหม่ดูนะคะ ดูดู ติดลูกเต็มเลยค่ะ ต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ดูเป็นยอดมารวมกันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวค่อยมาคลี่ออก ให้ ให้ยอดเขาได้เดิน มีแต่แตกติดลูกอีกเต็มเลยค่ะ แต่ยังเล็กๆอยู่เนาะ ยังใหญ่ไม่พอ ยังไม่โตพูดง่ายๆ ไหนพอจะโตกว่าพวกก็ต้องเก็บออกนะคะ เดี๋ยวเขาจะแก่ แก่แล้วไม่อร่อย เนี่ยค่ะ ก็ฝากติดตามเพจของพี่เพ็ญด้วยนะคะ ผักสาบเมืองสุรินทร์ค่ะ นี่ได้แล้ว นี่ก็ได้แล้วร้อยกว่าบาท ก็เป็นค่าใช้จ่ายค่ากาแฟค่าอะไรในสวน ฝากติดตามเพจผักสาบเมืองสุรินทร์นะคะ แล้วก็ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ พี่เพ็ญทำเกษตรผสมผสานนะคะ อย่างที่ท่านทุกคนที่ได้ดูก็พอจะทราบอยู่บ้าง ก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจและก็ติดตามช่องของพี่เพ็ญ ก็ค่อยๆโตไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆแบบ ต้องใช้ความอดทนค่ะ ทำเกษตรมันไม่ได้ง่ายๆเลย ทุกอย่างอะค่ะ ทั้งไม่ว่าเลี้ยงสัตว์หรืออะไรหลายๆอย่าง อุปสรรคก็มีแต่ก็อย่าพึ่งย้อท้อนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ และใครที่อยากได้ต้นพันธุ์ก็เบอร์พี่เพ็ญนะคะ ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสอง ค่ะ โทรมาจองต้นพันธุ์ได้เลย ต้นพันธุ์จะมีทยอยส่งให้เรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พี่เพ็ญขอบคุณมากๆเลยที่ดูจนจบ <laughs> สวัสดีค่ะ